ตัดภาพมามุมสูงนะครับ ขึ้นเนินเขาแล้วครับ นี่ครับ จุดนี้น่าจะเป็นพิกัดที่เราจะเฝ้าดูลูกได้สบายที่สุดนะครับ พิกัดมุมเขานะครับ เชิญเล่นได้ตามสบายลูกรัก นะครับ นะครับ เราซูมจากตรงนี้ครับ ตรงไหนก็เห็นครับทีนี้ แต่สำคัญว่าเราจะวิ่งตามทันไหม <laughs> เออ นะครับ อย่างน้อยก็ลูกยังอยู่ในสายตาเรา ลุยเลยเจงพ่ออยู่ตรงนี้ ให้เวลาเขาสร้างสังคม เนี่ยเขาจะได้ค้นหาเพื่อนใหม่ๆ เดี๋ยวซิว่าจะมีสังคมได้ไหม นี่ นี่ครับเพิ่งรู้จักกันวันนี้ เออ อ่าให้เด็กมีสังคมของเขาครับเราเป็นผู้ใหญ่ควบคุมดูแลอยู่ห่างๆน่าจะเป็นการดีที่สุด เน้นว่าปลอดภัยหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ นี่ครับพอเขาเล่นครับ แป๊บอ้าวมันหายไปแล้ว อ๋อ มันกลับไปอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมครับ เฮลิคอปเตอร์ ตัดภาพไปตรงนี้ก่อนนะครับ โดดแล้วครับ ฟุ๊บฟุ๊บขายของครับซูมออก โอ้โหโชว์ซูม ขายของต่อครับซูมครับ โอ้โหนิ่มมาก อือหือ นี่ครับ อ้าว โอ้ย เอาวะลูกเกิดปีลิง ปลอดภัยปลอดภัยแม่เลี้ยงมาอย่างดี ขายของครับซูมออก วืดโอ้ยขายของครับซูมเข้า วืด แล้วก็นั่งส่องต่อ อืม ขายของครับซูมออก อ้าวไม่ออก อ้าวซูมไม่ออกอ๋อซูมออกครับวิ่งมาแล้ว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 ลูกชายฉันวิ่งมาแล้วโอ้ แข็งแรงอันนี้เป็นเลนส์มุมกว้างซึ่งชัดมาก แล้วก็เป็นเลนส์ปกติฟืบเยี่ยมมาก ขอตีมืออีกนิดนึง ไม่ตีด้วยแล้วครับ โอเคครับตัดภาพคันนี้เล่นกับลูกต่อนะครับ ดูกันครับ ไม่เกาะ โอ้ยไม่เกาะจริงด้วย อันไหนให้ดูดิ เอ๊ะเกาะเอวอยู่ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงน้ำ อืมอ่าให้ดูบรรยากาศแวบเดียวนะครับ
โอ้แม่
เดี๋ยวพอตกน้ำ
เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ
ได้ได้ได้พอพอแล้วพอพอแล้ว
อ๋อ
เออหยุดแล้วเนี่ย เออ อยู่ตรงสามแยกให้เขาเห็นบรรยากาศสวยงามบรรยากาศดีๆเนี่ย โอ้ย จริงเอ้ย นี่บรรยากาศดีมากโอ้
แล้วก็นี่เห็นไหมเงินตัวตัวเงินตัวทอง
ไหนแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วย
แล้วก็ไปบ้าน
ระวัง ดูดูมันก่อนดูมันดูมันดิ เห็นชัดมาก ชื่อตัวอะไรนะลูก
ตัวเงินตัวทองไง
สาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยอืม
ขอให้ ขอให้ตัวเงินตัวทอง
ขอให้เราร่ำรวยนะเราเห็นตัวเงินตัวทองแล้วเอาขอให้ร่ำให้รวยดิ
ขอให้ให้ตัวเงินตัวทองไป
อืมโอเคตามนี้
โอเค
โบกมือกล้อง โอเค ย่างเป้าหมายเราอะดูดิดูไว้ซ้ายขวา นี่แหละรูนี้แหละ อืม มองไว้นะ
มัน มีแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไว้มองทางขวาไว้มองทางขวาไว้ ใช่ไหมเอ่ย
หลวงพ่อครับหนูต้องการรถไอ้นี่เลย
เอ้ยไม่ใช่รถนี่เหรอ
หนูจะเอารถไอ้นี่ หนูจะเอารถไอ้นี่รถใหม่
ไหนเป้าหมายเราอะนะ
อ่า
โอ้โห
รถใหม่
ขอดูหน่อย รถมะนาวเนี่ยนะเอาหยิบไปยกให้หนึ่งแพ็คใหญ่
เอาไอ้นี่ด้วยเอาไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย
โอ้โห
สี่อัน
อันเย่ก่อนเย
เอาไอ้นี่ด้วย
่ ตายกินปิงอ่ะโอเค
เอาไอ้นี่
เปิดวาร์ปมาแมคโคร
คิดถึงสี่ครั้ง